เนี่ยยังเช่นมันนี่เนี่ย ลูกไม่ได้กินนมดูเลย
ชอบเดินหนีเลยนะ
นะ
ลูกกินนมชอบเดินหนี
เออลูกมันไม่ค่อยให้ลูกกินมันจะแกะก็ออกก่อน ไอ้แฝดแต่แฝดสามมันต้องทำห้องกันต่างหากไอ้แฝดสามไม่ได้หรอกตัวเล็กจัด
บางตัวก็ ให้กินดีแต่มันโตกันหมดแล้วล่ะ
และจ่อยมันจะได้กินไหมล่ะถ้าแกะออกอ่ะ ให้แต่ตัวผู้กินหรือหาลาบมันก็ได้
เราแกะเป็นบางคอกที่บางคอกไหนก็อยู่ก็ให้แกะก่อน
มันเนี่ยต้องขัง มันนี่เนี่ยขัง
แต่นี่ไม่ขังลูกไม่ได้กินนมหรอก มันดื้อ
ขังหรือไม่ขังก็ไม่ให้ลูกกินอยู่ดีนะมันนี่อ่ะ
มันดื้อ
ขนาดขังมันก็นอน
ขนาดกินนี่จะนอนเลยนะ
เออกินนอนเลยลูกกินนอนมันต้องต้องถือไม้
เป็นยังไงอ่ะ ได้ปอนช่วยป่ะ
ให้กินบ้าง แต่เหลือเหลือถ้าเหลือจะเขากินมันก็กินนั่นแหละแต่ถ้าให้เหลือมันไม่เหลือหรอกไอ้แฝดสามไม่กินทุกตัวไง ก็เมื่อคืนไอ้แฝดสาม
เออลูกอยากกินนมแล้วนอนทำไมเนี่ย
สองกล่องนะสามตัว แม่นั่นก็แม่เริ่มนอนแล้ว
เป็นแต่อย่างเงี้ย
ยอมให้ลูกกินเริ่มนอนกันหมดแล้วเอาเอาไปเยอะเอาเออ
ป่าน้ำมาสองตัวสามตัว อ้าวนอนกินเลยทีเนี้ย จะไม่ให้ลูกกินนมนอนกินเลยทีนี้แม่
ไอ้เตยแล้วก็ถ้าไม่ได้ขังมันแม่กินแน่นมลูกอ่ะไอ้เตยอ่ะ
น่าให้ไปอยู่กับบางโล้นยังเลย
ไป
เนี่ย ลูกกินนมนอนนะ
ว่ามันให้ลูกหกตัวแล้วนะ
แสบจริงๆ
อย่างดอลงดอลลี่อย่างไอ้ปางยังให้ลูกกินนม จะมีบางตัวหรอก
กินแล้วก็จะไปเยี่ยวใส่ให้คนอื่นตัวอื่นเขากินไม่ได้นะ
แต่นั่นนอนอะไรเหยียดขาเสมอกันเลยนะนะ
แต่ตะกี้ตะกี้เป็นอย่างนี้แหละเลี้ยงง่ายกิน ได้หมดแหละ ให้ลูกดี เอาพ่อร้อยบอทับ ลูกมายังไงก็สวย แม่บอเลือดสูงเอาพ่อร้อยเอาแต่ก็แจ๋วเลยลูกมาคุ้มทุกตัว เนี่ยมีเลือดสามไทยเลือดตัวเดียวนี่แหละโหแสบ ลูกกินนมแล้วนอนไม่ยอม นี่ก็เลือดสูงนะแต่แค่สีสันเขาแปลกเฉย
เนี่ยไอ้ตัวนี้